สวัสดีครับ วันนี้มาให้ชม แหนบหลวงพ่อฤๅษีลิงดำวัดท่าซุงครับ อันนี้เป็นแหนบรุ่น5ครับ รุ่นสุดท้ายของหลวงพ่อ และเป็นแหนบรุ่นเดียวที่ลงยาครับ ด้านล่างจะเขียนว่าหลวงพ่อฤๅษีลิงดำวัดท่าซุงครับ มาดูด้านหลังกันครับ และตรงนี้จะเป็นอักขระขอมนะครับ มะ อะ อุครับ เราชมขอบกันครับ มะอะอุหลวงพ่อก็แปลว่าศีลสมาธิปัญญาครับ ความหมายของสาม อักษรนี้ครับ เด่นในเรื่อง ป้องกันสรรพสัตว์อันตรายทั้งปวง รวมทั้งนิวเคลียร์ฝนเหลือง มีโชคลาภเมตตามหานิยม และอธิษฐานขอพรได้ตามความประสงค์ครับ พุทธคุณครอบจักรวาลครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ